วิธีต่อสายไฟปั๊มน้ำ อันนี้สายดำมาจากตัวปั๊มน้ำ อันนี้สายมาจากตู้ไฟ ภายในบ้าน เราตัด สายสีน้ำตาลกับสีฟ้า ต่อเข้า ส่วนสายสีเขียว เราตัดทิ้ง นี่ แล้วก็ พอ ตัดพันเรียบร้อยแล้วก็พันเทป นี่ นี่ แค่นี้จบ ก็พัน เทปให้เยอะๆอย่าให้เห็นเนื้อของตัวสายไฟเพราะ บางท่านเห็นแล้วอาจจะ ดูเหมือนน่ากลัว นี่เลยพันให้หมดเลย พอมันพันหมดแล้วมันก็จะดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ นี่ แล้วก็พันตัวนี้ด้วย เป็นการต่อปลั๊กไฟ สายไฟปั๊มน้ำโดยที่ไม่ต้อง ใช้ปลั๊กเลยเพราะว่านี่ครับ ปลั๊กเดิมของมัน เราไม่ใช้ก็ตัดออกเราต่อเข้าสายไฟเลยโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ